รถด่วน แปดห้า นะครับกำลังจะเข้ามาหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่ง วันนี้นะครับได้ข่าวแว่วๆจาก เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามช่องผมนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ขบวน แปดห้า นี้ได้ ตู้บพหที่ทำการปรับปรุงใหม่ที่ โรงงานนครราชสีมานะครับพ่วงมาด้วย เป็นการปรับปรุงทำสีใหม่จากรถนอนพัดลมเดิมนะครับที่ความนิยมลดลง ก็เลยเอามา ดัดแปลงเป็นตู้สัมภาระขนสินค้าที่มีความต้องการมากขึ้นแทนครับ เดี๋ยวมาชมสีภายนอกกันนะครับได้ข่าวว่าสีสันแปลกตากว่าเพื่อนเลย
จะส่งไปถึงบ้านโป่งรูปแบบนี้ว่าลงจะขึ้นลงบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะเทียบชานชาลาได้หนึ่งครับรถด่วนขบวนที่แปดห้านะครับต้นทาง กรุงเทพต้นปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ
นี่ครับบพหที่ปรับปรุงทำสีมาใหม่นะครับ เพิ่งนำส่งจากกรุงเทพมาก็ได้เอาออกมาใช้งานเลยนะฮะ วันนี้มันมืดไปหน่อยเดี๋ยวรอดูตอนที่ผ่านตรงแสงเดี๋ยวกันนะจะได้เห็นสีชัดขึ้น
รถด่วนขบวนที่แปดห้านะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะอยู่ลำต่อไปสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง โดยสวัสดิภาพเราหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ